Happy birthday to you จัสซอ่กาเพื่อนเอาของฝันให้ด้วยเหรอย่ามาดูหน่อยสิมาดูหน่อยลูกมีอะไรบ้างเพื่อนกี่คนไมเอาเลยมาดูหน่อยสิขนมเหรอคัดอู้อ์ให้เงินด้วย10พาวอืมได้ got me v ขอาจริงหรือของปลอมอ้ n วเลยโอ้ชว์มีหน่อยเป็นเสื้อจัมเปอร์เหรอโอ้สวยจังเลยโอ้ให้แม่กินด้วยนะ โอ้โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวดิบแต่งตัวนะอ๋อได้ดิงด้วยโอเค